สวัสดีครับ วันนี้ เดือนเมษาครับ อากาศกำลังร้อน กำลังจะไปงมหอยกันครับกับหมู่ นัดพ้อหมู่หอยน้ำที่ว่าจะไปลงงมหอยครับ
โทรหาลูกพี่ก่อนนะ
ตอนนี้ทำใจก่อนครับผม <laughs> นี่ครับคนพางมครับ
เออนี่ทำอะไรเยอะ
<laughs> คนงม
มาถอน
คนพางม
นี่เด้ มาหาหอย นี่เด้
หาหอย หาหอย หอยขมครับ หอยขม
สวัสดีครับ สวัสดีครับทางยูทูบเพื่อน
สวัสดีครับ ผู้ชม 250 คน
เจ้าอยู่ถึงกันเนี่ยนี่คอยว่าเจ้าคนยกอย่าง
บ่
อ๋อ อ๋อ เฮ็ดเปลี่ยนแล้วพรุ่งนี้ก็หยุด พรุ่งนี้หยุดยาวเลย
อันนี้อยู่ใกล้โรงงาน บริเวณนี้เป็นโรงงานทั้งนั้นนะครับ
จันทร์ก็หยุด อังคารก็หยุด
นี่ครับ บรรยากาศ
กำลังยอมใจอยู่
ของน้ำนะครับผม นี่ครับ พอแล้วครับ หอย โอ้ โอ้ อันนี้หอย หอยตาย หอยตาย นี่ครับ หอยเป็น ได้แล้ว เบิ่งหอยเกาหลีครับ หน่วยใหญ่ปะครับพี่น้อง นี่หอยกาบครับ หอยกาบใหญ่นะ ส่ำฝ่ามือเลยครับ นี่ครับ กำลังพากันงมอยู่ <laughs> เพิ่งจะงมครับ ได้ยังบ่ทันหลายครับ ตัวใหญ่อยู่ครับนะ หอยจูบ หอยขมครับ หอยขม หอยขมเกาหลี หน่วยใหญ่อยู่ครับ ตัวนี้เป็นคลองน้ำธรรมชาติครับ เขตอันซัน คยองกิโดนะครับ ได้บ่ครับทางนั้น มาใส่ถุง ใส่ถุง นี่ครับ บักหอย โอ้นะ โอ้ เต็มฝ่ามือเลยครับ หน่วยเดียวเต็มฝ่ามือเลย หอยกาบใหญ่ ตอนนี้น้ำเริ่มใสแล้ว โอ้เทาก็มีครับเทาเกาหลีผู้ใดเคยกินนะครับ <laughs> นี่ครับ เทาครับพี่น้อง มาเอาไปลาบเด้อ <laughs> เทาเกาหลี แต่ว่าบ่เคยมีผู้ใดกินนะครับ ครับหอย หน่วยใหญ่ นี่ได้คอนตุงแล้วครับ ยังไม่ทันหลายบันได งมไปเรื่อยๆครับตอนนี้ นี่ครับ หน่วยใหญ่ก็มี หอยขมเกาหลี
ที่เห็นได้อยู่นี่มีเป็นหน่วยที่คัดไว้แต่ก่อนก้อนนี่ว่าบ่เอามันหน่วยหน่อยนะ
หาอยู่หากินในเกาหลีครับ มื่อนี้เป็นวันหยุดนะครับ วันหยุดพิเศษของเกาหลี
วันแรงงานวันแรงงาน
วันแรงงาน
วันแรงงาน
วันแรงงานเกาหลีก็มีคือกันครับ
วันแรงงานของโลก
แรงงานไทยก็มี แรงงานเกาหลีก็หยุดด้วยกัน <laughs> คนเกาหลีเขา มาทักเขาครับ เขาเห็น เขางมหอย บ้านเขาบ่มีผู้ใดมางมกินครับ เดี๋ยวคนไทยแล้วครับผม หาอยู่หากิน นะครับเขาจอดรถเบิง <laughs> สองคันแล้วครับเนี่ย จอดรถเบิงเขา เห็นเขางม สามหน่วยสี่หน่วยเต็มฝ่ามือแล้วครับ ตัวใหญ่เติบครับหอยขมเกาหลีครับ
จับได้เฉยป่ะ
ฮะได้ปลาวะ
ปลารถไง
ปลารส
ปลารถ
ปลารสเกาหลี
เอาทุกคน
ปลาถุงใส่
ใส่หอยนะ
ใหญ่อีหลีครับ
ว่าสิจับ
คนน่ะ เต็มฝ่ามือเลยครับ หอยกาบ น้ำกำแพง เท้าไปเจอหลายตัวอยู่ พูดนะ โอ้เขาเดียวครับเต็มฝ่ามือแล้วครับเนี่ย เต็มถุงแล้ว อะ ได้ปลาดุก โอ้ได้ทั้งคนได้ปลาดุกแล้วครับ
ไหน
ปลาดุกครับปลาดุก
ลูกน้อยสิ
ปลาดุกน้อยครับ นี่หอดปลาครับ ปลาก็เอาหอยก็เอาครับ
วันนี้ได้มางมหอยนะครับ
เอาทุกอย่าง
ก็ได้ไม่หลายดอกครับก็พอนี่แหละ
ได้บ่หลายแล้วครับ
หลายไม่หลายก็ดูเอาครับเนี่ย
บ่หลายแล้ว นี่ครับหอยกาบ หอยกาบใหญ่ครับ โอ้เกือบทำสองฝ่ามือเลยครับ ใส่ปากเลยเดี๋ยวเอาน้ำกันครับผม
ณัฐวุฒิใสเกลือครับ กับเจมส์จีครับ
วันนี้มากับเพื่อนครับผม หาอยู่หากินครับ วันนี้เป็นวันหยุดวันแรงงานเกาหลีครับ หอย
แยกออกหอยกาบคือหอย
หอยจูบครับ
ตัวใหญ่ๆ
ได้มาครับ สองตัว
ตัวใหญ่ใหญ่
เอาไปก้อยกินกับตำสมเนาะ โคตรเข้ากันครับ ก้อยบอกหอยใส่ตำสม
อย่างใหญ่ใหญ่ครับอย่างใหญ่ใหญ่ครับ
หาอยู่หากินครับ ที่เกาหลี อันนี้เป็นคลองน้ำธรรมชาติครับผม ธรรมชาติเลย น้ำมันครับคลองน้ำความสูบน้ำ
โอ้ยใครก็อยากกินหัวใหญ่กันแล้ว เนี่ยจักเนี่ยฝั่งเนี่ยมึงแดงคัก นี่ฝั่งนี้มึงแดงคักนี่ฝั่งเนี่ย ไปถูสนิมคักเนี่ย ไปถูสนิมเนาะ
หลายครับ
เอาตะกร้ามาไว้ หลาย
เรียบถุงเลย
เต็มถุงแล้วครับโอ้ย
หอยกาบอันนี้ เดี๋ยวเขาไปก้อยหอยกินนะครับ เดี๋ยวเขาไป
ก้อยหอยก้อยหอย
ห้องครับ เอาไปก้อยหอยกินกับตำผม โอ้หลายเกือบครับเนี่ย
คือมา